พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
รสชาติเปรี้ยวหวานนะครับจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับวันนี้ที่พลนำมาแบ่งปันนะครับรสหวานจะมาจากคาราเมลครับรสเปรี้ยวมาจากน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลฟังแล้วก็น่าสนใจแถมมีคุณค่าดีๆด้วยนะครับเราจะทำมาเสิร์ฟในรูปแบบของแซลมอนและก็แครอทย่างง่ายๆในกระทะครับ เริ่มจากการทำซอสเปรี้ยวหวานของเราก่อนนะครับความหวานเนี่ยมาจากคาราเมลคาราเมลเราใช้น้ำตาลนะครับเวลาที่เราทำคาราเมลนะครับเราจะไม่คนนะครับแต่เราจะใช้การกรอกหม้อง่ายๆแบบนี้นะครับเขย่าเบาๆนะครับพอเราเขย่าน้ำตาลก็จะเริ่มละลายดีแล้วนะครับผลปิดความร้อนก่อนนะครับสีของเขานะครับยังเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆเราคอยจนเข้มมากในระดับที่เราต้องการประมาณแบบนี้นะครับระวังนะครับอย่าให้กระเด็นขึ้นหน้าค่อยๆหยอดน้ำร้อนลงไปถ้าเราใส่น้ำเย็นลงไปนะครับคาราเมลของเราจะแข็งเป็นทอฟฟี่เลยทันทีนะครับและเบ็ดเสร็จก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับที่พลใส่ลงไปหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ขิงนะครับกระเทียมครับพริกไทยดำนะครับเล็กน้อยครับโชยุนะครับและความเปรี้ยวของเราในวันนี้นะครับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา คิว พี ครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเปรี้ยวละมุนแล้วก็หอมกลิ่นแอปเปิลหมักมากๆทีเดียวมั่นใจมาตรฐาน คิว พี ครับและตัว apple cider vinegar เข้มข้นนะครับของน้ำส้มสายชูตัวนี้นำเข้าจากประเทศอิตาลีครับจะทำซอสใช้ปรุงอาหารจะทำขนมทำเครื่องดื่มได้หมดเลยครับพลใช้ทั้งหมดสี่ช้อนโต๊ะนะครับตัดรสด้วยเกลือไม่ต้องเยอะนะครับตั้งไฟต่อครับ เราให้เขาโดนความร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับกลิ่นหอมของขิงแล้วก็กระเทียมจะได้เข้าไปอยู่ในตัวซอสเอาละครับเราเคี่ยวสักประมาณสองนาทีใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะนำตัวซอสเปรี้ยวหวานของเรานะครับออกมาพักครับวันนี้นะครับนอกจากตัวแซลมอนแล้วพลก็จะเสิร์ฟมากับเบบี้แครอทนะครับแล้วก็ผักสลัดฟรีเซ่แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรานะครับควรจะต้องนำผักสลัดของเรานะครับแล้วก็เบบี้แครอทนะครับไปแช่ในน้ำใส่น้ำส้มสายชูก่อนครับการที่เราใส่น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรา คิว พี ลงไปในน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับเพื่อแช่ผักและผลไม้ของเราเนี่ยครับช่วยลดสารตกค้างได้มากทีเดียวครับเราจะแช่เขาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับและหลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดครับในการปรุงนะครับกระทะใบนี้นะฮะเราจะปรุงทั้งแครอททั้งแซลมอนน้ำมันมะกอกนะครับแครอทนะครับแครอทเนี่ยเขาจะหนานิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เขาสีสวยนิดนึงแล้วเราจะใส่น้ำแล้วปิดฝาครับคนปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับ สีของเขานะครับเราก็จะได้เอฟเฟกต์เหมือนแบบอารมณ์ย่างๆนิดๆนะครับจริงๆแล้ว baby แครอทนะครับกรอบๆก็รับประทานได้แต่ถ้าเกิดเราอยากให้นุ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับใส่น้ำลงไปครับ แล้วปิดฝาครับใช้เวลาประมาณสักสามนาทีก็พอแล้วครับ เอาละครับแครอทของเรานะครับตอนนี้นะครับเขาไม่ได้นิ่มถึงขนาดเละนะครับยังมีแรงต้านอยู่บ้างก็เรียกว่ายังมีความกรอบอยู่บ้างนะครับสำหรับพลใช้ได้แล้วครับแล้วย้ายนะครับออกมาพักก่อนครับในกระทะใบเดิมนะครับน้ำมันเล็กน้อยครับแซลมอนนะครับ ด้านบนของเขานะครับเกลือเล็กน้อยครับเราย่างด้านหนังก่อนเดี๋ยวความสุกของตัวแซลมอนเนี่ยครับเขาจะค่อยๆโชว์ขึ้นตรงด้านข้างให้เราเห็นนะครับเนื้อแซลมอนจากที่ใสๆนะครับเวลาที่เขาสุกเขาจะมีลักษณะที่ทึบขึ้นครับเราคอยนะครับคอยให้ด้านข้างเนี่ยครับเขาสุกขึ้นมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับด้านครั้งเดียวเลยครับใช้ได้แล้วครับสิ่งที่เราจะทำนะครับใส่แครอทกลับลงไปครับผมน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะครับขิงกับกระเทียมเราไม่จำเป็นต้องใส่นะครับเราใส่แค่ตัวซอสอย่างเดียวตัวซอสนะครับจะข้นขึ้นแล้วก็เคลือบชิ้นปลากับแครอทของเราครับ คาราเมลของเราตอนนี้นะครับข้นมากทีเดียวครับเพราะว่าร้อนๆเนี่ยยังขนาดนี้ถ้าเดี๋ยวพักให้เย็นลงนะครับเขาจะหนาขึ้นอีกพร้อมจัดเสิร์ฟนะครับ เรียบร้อยแล้วครับแซลมอนและแครอทซอสเปรี้ยวหวานนะครับในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงครับใครที่อยากจะลองทำนะครับก็สามารถหาซื้อน้ำส้มสายชูหมักจาก แอปเปิลตรา คิว พี นะครับได้ที่ท็อปโลตัสบิ๊กซีแม็กแวลูกูเม่มาร์เก็ตรวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำด้วยครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ